อันนี้ไม่ได้คอสเพลย์ครับ อันนี้ตัวจริง
เออ
ไหนแล้วพูดภาษาเกาหลีหน่อยครับ
ชงชังชังเช่จังช่วยชงชังแชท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 
สวัสดีครับทุกคนไม่เจอกันนานเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน iSMP กันแล้วนะฮะนี่คือฟาร์ม Guardian นะครับที่อยู่มาตั้งนานแล้วนะตอนนี้ผมได้ทำการอัปเกรดเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่เป็นทางเข้าใหม่นอกจากตอนแรกที่แบบมันจะเดินวนลงไปได้เยอะๆนะครับตอนนี้แบบลงไม่ได้ละเหลือแค่นี้พอซึ่งไอ้ที่มันเดินลงไปไม่ได้เพราะว่าข้างล่างผมเปลี่ยนเป็นวงจรหมดแล้วนะครับ <laughs> ตั้งแต่มันอัปเดต crafter เข้ามานะครับผมก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเรามากนะสำหรับฟาร์มนรกของเรา นี่ตรงนี้ก็ยังเก็บของเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราลงมาดูข้างล่างนะครับผมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่อัปเดตใหม่นะครับก็คือเราไม่ต้องมา craft ของเองแล้วว้าวนี่เราสามารถเปิดแล้วก็หยิบ Prismarine Brick Prismarine Block หรือจะเป็น Dark Prismarine ได้เลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสบายบรือนะไม่ต้องแบบมานั่ง craft เองละเมื่อก่อน craft เองนี่คือแบบโอ้จะตุยจะตุยเมื่อยมือจะแตกอาจจะมาดูวงจรนิดนึงนะครับนี่ก็จะเป็นแบบวงจรเบิ่มๆเลยเนาะค่อนข้างที่จะรกรุงรัง แต่มันก็ craft ได้ปกตินะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น craft sea lantern เนาะก็จะมี อ่ะมีทุกอย่างเลยนะก็คือมันของมันก็มาเติมเรื่อยๆแหละแล้วมันก็จะ craft ป๊อกป๊อกป๊อกอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะฟังจากเสียงมันก็เลยกลายเป็นโรงงานนรกของแท้นะตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรละยืนอย่างเดียวไม่ต้องลงมา craft แค่ลงมาหยิบเท่านั้นโอ้สบายบรือ สำหรับปีใหม่นี้เราก็มาทำอะไรที่มันเป็นแบบว่าเข้าเทศกาลกันนิดนึงดีกว่านะครับนี่ซึ่งเราก็ทำไปแล้วแหละเนี่ยเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาทำต่อนะแต่ก่อนจะไปทำต่อเดี๋ยวผมพาดูนะว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับซึ่งที่เราทำทั้งหมดนี้ผมทำใน live stream นะครับก็ถ้าใครมาทันก็น่าจะเห็นเห็นนะเดี๋ยวผมเอามาแปะ replay ให้ดูอีกทีหนึ่งละกันไป let's go สิ่งที่เราจะสร้างวันนี้ก็คือสนามแข่งเรือนั่นเองทุกคนกะว่าให้มาแข่งรับลมหนาวอะไรเงี้ยซึ่งอย่างแรกที่เราต้องเตรียมก็คือน้ำแข็งนะเยอะมากผมก็เลยมาสร้างตรงถิ่นน้ำแข็งตรงหลังบ้านลุงเบสซะเลยนะจบๆตอนแรกก็คิดว่าจะทำสนามใหญ่นะแต่คิดไปคิดมาแล้วมันน่าจะใหญ่เกินนะเพราะฉะนั้นเอาเอาแค่หมู่บ้านหนึ่งละกันมันจะเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เนาะตั้งอยู่บนภูเขาแล้วเดี๋ยวเราสร้างสนามรอบๆดูว่าจะเป็นไงโดยตัวสนามที่ทำก็ค่อนข้างกว้างอยู่เหมือนกันนะคือกะให้มีแบบชนกันบ้างแหละเออแล้วก็โค้งจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะสนามเราจะได้ดูแบบไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นการฝึก drift ไปในตัวด้วยเนาะนอกจากนี้ก็จะมีความสูงความต่ำเนาะมีเดี๋ยวมีขึ้นเดี๋ยวมีลงซึ่งเอ๊ะเรือมันลงได้นะแต่มันขึ้นได้ด้วยเหรออ่าก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วก็แน่นอนครับผมเป็นคนทำสนามเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่สนามแข่งเรือแต่เป็นเขาวงกตแข่งเรือต่างหากโดยจะมีทั้งทางแยกหรือว่าจะเป็นอุปสรรคอย่างให้วนกลับไปเล่นใหม่ถ้าเกิดตกซึ่งค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดแบบคนไม่รู้แต่ก็เดี๋ยวไปรอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเราก็ทำไปเยอะเหมือนกันนะ เมื่อกี้ผมได้ยิน คือตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านไงทุกคนมันก็เลย มีคนมาจะรอเล่น อืมคือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรนักหนาอุ๊ย อ้าวเฮ้ยหายตัวได้ด้วยโอเคก็ก่อนจะทำอะไรเพิ่มนะเดี๋ยวผมพาเดินเล่นก่อนละกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสนามนี้เข้ามาปุ๊บประตูก็อยู่ตรงนู้นเนาะแล้วก็เราก็สามารถข้ามสะพานตรงนี้มาได้ปั๊บเราก็จะมาสู่ในสนามตรงนี้นะครับซึ่งไอ้พื้นตรงนี้คือแบบเวลาหิมะตกก็มันเป็นอุปสรรคนิดนึงนะอาจจะต้องหาอะไรมาบังไม่ให้มันแบบหิมะเกาะเนี่ยไม่งั้นเราก็ต้องมานั่งขุดตรงนี้นะเออเนี่ยมันต้องแบบคลีนคลีนแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แบบดั้งเดิมนะเราก็สามารถเข้าไปพักไปนอนไปเก็บของอะไรก็ได้เนาะ รอบๆก็จะมีแบบต้นคริสต์มงต้นคริสต์มาสนะเดี๋ยวเรามาแต่งเติมแน่นอนนะคลิปนี้อ่ะก็เดี๋ยวเราพาไปดูสนามก่อนนะครับนี่สนามก็จะอยู่ตรงนี้มันจะเริ่มตรงนี้เลยที่ผมวางจุดดำๆไว้นะก็คือให้วางเรือบนจุดนี้นะครับแต่ผมลองให้ดูแล้วกัน มีเรือตรงนี้พอดีอ่ะเดี๋ยวเราลองวางดู ระวางปึ๊บแบบนี้อ่ะเรือก็จะได้ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนี่ อ่ะทางก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเปิดมุมนี้ด้วย ก็จะมีกำแพงกันนะไม่ให้ออกนอกสนาม อ่ะตรงนี้ก็จะมีทางย่งทางแยกนิดหน่อยนะครับนี่พาไปดู อ่ะฟืบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะวันนี้อย่างที่บอกไป อ่ะข้างหน้าเป็นทางขึ้นนะแต่ปกติถ้าเป็นเรือธรรมดาเนี่ยมันก็จะขึ้นไม่ได้ใช่ไหมแต่เรือนี้ฮะทุกคน นี่ ไหลลื่น เหมือนทำได้อยู่แล้ว นะซึ่ง <laughs> ก็ไม่ได้มาจากอะไรนะครับมาจาก mod ลุงเบสนั่นเองนะครับผมลุงเบสทำ mod ตึงๆขึ้นมาสำหรับการแข่งนี้โดยเฉพาะนะฮะซึ่งทำให้เราสามารถถลายเรือขึ้นเนินแบบนี้ได้เลยนะครับชิวๆแบบนี้เลยนี่ผมจะได้ทำแบบว่าทางง่ายด้วยนะเพราะว่าถ้าลงอย่างเดียวมันน่าจะแบบน่าจะต้องทำสูงๆแล้วค่อยลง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 ใช่ไหมหรือว่าต้องใช้วงจรเงี้ยยุ่งยากครับทุกคนนี่ลุงเบสก็เลยจัดมาให้เลยนะก็ขอบคุณสปอนเซอร์จากลุงเบสด้วยนะครับ อ่านี่แล้วก็จะครบหนึ่งรอบก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วมันก็จะมีทางแบบว่าทางสองนะครับนี่ทางสอง ทางสองก็จะเป็นทางลัดเนาะไม่ต้องไปวนไกลวนแค่นี้พอ ปึ๊บมันก็จะมาเชื่อมกันตรงนี้นะอ่ะ ก็ไปต่อได้เลยแล้วทีนี้มันก็จะมีกับดักด้วยทุกคนอย่างสมมติเราวิ่งตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บแล้วเราเลยเนี่ยเราก็จะพุ่งออกไป <laughs> พุ่งออกมากลับมาเริ่มใหม่นั่นเองนะครับก็คือเราต้องไปวนอีกรอบนั่นเองนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นกับดักเนาะก็คือใครเข้าโค้งนั้นก็คือต้องเบรกนิดหน่อย อย่างสมมติใครมาทางลัดเนี่ยก็มันก็จะแบบเสี่ยงน้อยนะเพราะว่ามันมามุมเนี่ยเห็นปะ อ่ามันก็จะไม่โดน ไม่พุ่งออกไปข้างนอกเนาะจากนั้นก็ระวังนิดหนึ่งนะตอนนี้ผมเริ่มมึนแล้วที่ทางสนามก็ประมาณนี้นะครับผมก็เรียบๆหรูๆโค้งเยอะขึ้นขึ้นลงลงงงๆนิดหน่อยนะก็เดี๋ยวก็น่าจะมาเล่นกันดูแล้วก็ถ้าเกิดใครสังเกตนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เป็นหิมะหมดเลยเนาะจากตอนแรกที่มันเป็นดินนะครับซึ่ง <laughs> นั่นแหละมันเสียเวลาตรงนี้แหละก็คือเราต้องเปลี่ยนเนี่ยเป็นหิมะนะมันจะได้แบบดูสวยแล้วก็เราสามารถวางอ่า light block ได้ด้วยนะครับคือถ้ามันเป็นดินเนี่ยแล้วสมมติเราวางไฟเงี้ยเวลาหิมะมันหายมันก็จะกลายเป็นแบบเป็นดินเนาะมันก็จะแบบดูไม่สวยเป็นดูแบบเป็นจุดๆสมมติอย่างอันเนี้ยเห็นนะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นจุดๆบวกๆของนี้เนาะซึ่งมันไม่ดีนะมันไม่สวยผมก็เลยเปลี่ยนให้เป็นหิมะหมดเลยนะเออโอเคจริงๆสนามก็มีประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวต่อไปเรามาตกแต่งสนามกันดีกว่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้จะมีไฟ redstone นะอ่ะก็คือบอกว่าให้เลี้ยวขวานั่นแหละแต่มีไฟเท่ๆแต่ว่ามันมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับตรงโค้งอื่นมันยังไม่มีเลยเห็นปะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำอันนี้ต่อดีกว่านะทำเป็นไฟแบบเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวทุกโค้งเลยแล้วกันไป let's go เรียบร้อยครับทุกคนสำหรับไฟนะครับนี่ก็จะเป็นไฟวิ่งวิ่งแบบนี้เนาะมันก็ดูแบบว่าเท่ดีเหมือนกันก็แทบจะมีทุกโค้งเลยนะครับนี่อย่างตรงนี้ก็มีตรงนี้มันจะเป็นโค้งแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนยูเทิร์นเนาะมันก็แบบฟืบแล้วก็ตรงนี้ก็มี ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับเป็นแบบไฟวิ่งวิ่งเหมือนกันโดยวงจรที่ใช้มันก็เป็นไฟ loop ปกตินี่แหละฮะนี่ผมต่อออกมานะฮะตรงนี้เป็น loop ซึ่งผมทำคันโยกไว้เนาะเผื่อมาปิดแบบใครแหลกอะไรเงี้ยก็ปิดได้แล้วก็เปิดมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะคอยยิงไปเรื่อยๆนะปิ้วปิ้วปิ้ว มันก็จะไหลไปฟึบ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  ตาม redstone torch ตรงนี้เนาะขึ้นมาข้างบน เหมือนกันทุกโค้งนะนี่ตรงนี้ก็เป็นตรงนี้ก็จะมีฟืดฟืดฟืด เสียงดังนิดนึงนะแต่ว่าคิดว่าเป็นเครื่องจักรทำงาน <laughs> เครื่องจักรแล้วมันจะมีอันที่พิเศษอยู่อันหนึ่งนะครับนี่อ่าอันไหนวะ อ่ามันจะมีอันนี้นะพิเศษอันหนึ่งก็คือไม่มีสายต่อกันเห็นปะ ปึ๊บนี่ก็คือไม่มีเส้น redstone ข้างล่างข้างบนรอบๆไม่มีเลยก็คือมันลอยอยู่กลางอากาศนะครับมันคือบลูทูธนั่นเองเดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะก็เป็นระบบบลูทูธนะครับไอตัววนก็คือตรงนี้แหละแล้วมันก็จะเปิดปิดประตูเนาะแล้วเราก็ใช้ sculk sensor นะครับรับสัญญาณจากไอประตูนี้ แล้วก็ส่งไฟออกไป อ่ะแล้วก็ส่งไปอีกตรงนี้ก็จะมีประตูเหมือนกันแล้วก็ส่งปืดไปนู่น มันก็จะไหลๆแบบ เนี่ยถึงมันจะไหลไม่เหมือนเพื่อนกันแต่มันก็ไหลอยู่ <laughs> ไรยูไรยูก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้ไม่มีสายนะสวยงามเพราะอย่างอื่นมันอยู่ขอบๆไงมันเลยแบบเนี่ยมันเลยมีวงจรได้นะมันอยู่ข้างหลังพอดีแต่อีอันเนี้ยมันอยู่กลางสนามไง เนี่ยถ้าเกิดมันมีสายๆมันก็จะไม่สวยเนาะก็อ่ะปล่อยแบบนี้แล้วกันนะสวยดีแล้วผมก็ทำการติดไฟรอบๆนะมันจะได้ไม่เกิดใกล้ๆเนาะรวมถึงเอาหิมะมาโปะด้วยสังเกตได้ว่าตรงเนี้ยจริงๆมันเป็นดินนะเพราะว่าแบบมันเป็นไฟเนาะมันเลยร้อนแล้วทำให้แบบไอ้ snow layer เนี่ยมันละลายเนาะผมก็เลยต้องเอาหิมะแบบก้อนๆมาปิดแบบนี้ ไม่งั้นมันจะเป็นดินนะอย่างอย่างเนี้ยเออมันจะไม่สวยนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็ปิดไม่หมดหรอกบางอันก็โหว่ไปบ้างแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมคิดว่าเราจะมาปรับ gameplay นิดนึงเนาะอย่างตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งหมดเลยเนาะเดี๋ยวผมลองเอาเรือแล่นดูตอนนี้ผมมี blue ice อยู่นะครับก็คือมันจะเร็วกว่าน้ำแข็งปกติ ก็เลยคิดว่าเราจะใส่น้ำแข็ง blue ice ตรงไหนดีนะสมมติตรงนี้เนาะคือผมอยากใส่ทางตรงอะสมมติทางเนี้ยเอออยากให้มันเร็วหน่อยเพราะมันเป็นทางตรงอะเนาะเผื่อแบบมีคนแซงกันได้อะไรเงี้ยเบื้องต้นผมคิดว่าถ้าเกิดขับก็ควรจะอยู่ตรงกลางว่าถนนอะไรเงี้ย อ่ะผมลองใส่ไว้ตรงกลางแล้วกันนะก็เดี๋ยวเราเอาเป็นลูกศรไหมเป็นรูปลูกศรก็น่าจะเท่ดีเหมือนกัน นี่เป็นลูกศรนี้แล้วกัน เป็นลูกศรบล็อกคู่ผมคิดว่ามันอาจจะเร็วไม่พอทุกคนผมเพิ่มให้อีกหน่อยนะ มันหนาขึ้นอีกบล็อกหนึ่ง เอออย่างนี้ไปเลยหนาๆเลยโอเคเรียบร้อย มีอยู่กี่อันเนี่ยห้าอันนะน่าจะพอ ลองเรือวิ่งดูอ่าเดี๋ยวผมลองวิ่งแบบขอบๆก่อน ดูว่าความเร็วปกติประมาณไหน อ่ะประมาณนี้ อ้าวเลยอันนี้ตรงกลางนะ ปืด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 เฮ้ยเหมือนจะเร็วเหมือนจะเร็วเหมือนจะพุ่งออกไปข้างนอกได้เลย ปื๊ดปื๊ด ปื๊บอืมขอบพอดีใครออกมาก็ตัวใครตัวมันนะครับ ไปเลยไปเลย เดี๋ยวเราค่อยมาทำกำแพงนี้มันสูงขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันไม่งั้นน่าจะพุ่งไปนู่นลงลาวา โอเคก็ตรงนี้เป็นบูสต์ความเร็วนะครับก็เดี๋ยวอาจจะเอาพรมสี สีอะไรสีเขียวป่ะเวลาวิ่งเร็ว ไม่ก็สีน้ำเงินอะไรเงี้ยมาวางนะอ่ะแล้วก็อีกไอเดียหนึ่งนะครับนี่อย่างตรงโค้งตรงเนี้ยคือผมอยากให้แบบว่าถ้าเกิดใครเข้าโค้งสวยๆเงี้ยอยากให้แบบบูสต์ความเร็วนิดนึงคือผมไปเล่นเซิร์ฟหนึ่งมาแบบว่าเป็นเซิร์ฟแข่งเรือคือเขาทำอะไรประมาณเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันควรจะแบบอยู่ตรงไหนบ้าง อ่ะอะไรประมาณนี้ละมั้ง <laughs> แต่มันน่าจะกว้างกว่านี้นะครับเดี๋ยวอาจจะต้องไปหาน้ำแข็งเพิ่มแต่มีไอเดียประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ขับมาปุ๊บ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 แล้วแบบเข้าโค้งสวยๆแบบเนี้ยอ่ะถ้าแบบนี้คือโค้งปกติมันจะแบบไม่โดนบูไอเนาะแต่ถ้าใครเข้าโค้งแบบโหดๆอ่ะมันจะแบบติดตรงเนี้ยแล้วมันก็จะเร็วขึ้นแต่ไม่รู้ว่ามันดีไหมนะ เพ <laughs> ราะว่าถ้าเร็วขึ้นมันจะทำให้หลุดโค้งหรือเปล่าแล้วก็ผมอยากจะเพิ่มนะเพิ่มแบบว่าทางพิเศษอีกคือตอนนี้เรามีทางแยกแค่ทางเดียวเนาะก็คือตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นทางแยกที่ทำให้แบบมาไวขึ้นเนาะอ่ะสมมติเรามาอย่างนี้นะครับนี่เราก็จะเลี้ยวฟืบไปเลี้ยวโถก็เข้านี้ได้เลยนะเราก็จะขึ้นไปก็จะเร็วกว่านิดหนึ่งนะก็คือถ้าเกิดใครไปทางธรรมดามันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วค่อยวนกลับมานะซึ่งระยะทางตรงนี้ค่อนข้างไกลนะครับกับทางนี้ที่แบบโค้งแล้วก็ขึ้นแล้วก็ชนตรงนี้ไปได้เลยแต่ว่าผมอยากเพิ่มอีกทางหนึ่งนะครับเพิ่มอีกทางหนึ่งแถวๆนี้ละมั้งอืม คือตรงนี้มันเป็นลานกว้างเห็นปะ เราจะทำแบบให้ออกข้างนี้แล้วก็ไปลงแถวๆนู้นเลยดีไหม <laughs> เป็นโค้งใกล้ๆอ่ะคือไม่ต้องอ้อมไปนู่นอ่ะแต่ว่าอาจจะยากนิดนึงอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบสนามเป็น basic เนาะคือเราสร้างอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นเขาวงกตได้ทุกอย่างแหละเออเวลาเราสร้างนะแต่น่าจะสนุกนะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันจะปั่นป่วนแค่ไหนนะกับการเล่น สนามนี้นะครับผมก็ถ้าใครมีไอเดียนะครับเกี่ยวกับการทำไอตัวเนี่ยเร่งความเร็วหรือว่าใครมีไอเดียแบบทำ redstone อะไรเพิ่มไหมแบบทางกระเด้งกระโดดอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมถ้าไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมลองเลือกไปทำดูนะโอเคก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนละกันนะมาเกริ่นเกริ่นไว้นะว่าทำอะไรอยู่หายไปนานอยู่พอสมควรนะเนี่ยเออโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย